ที่เราได้รู้จักกันณปัจจุบันนี้ว่าวัดเทพโลกอุดรจริงๆแล้วตรงนี้เดิมมาเป็นเป็นพื้นที่ป่า เป็นสถานที่ที่มีพระธุดงค์หรือทางน่านเข้าใจกันว่าพระป่าเนี่ย จากนั้นมาก็จะมีพระทยอยกันเข้ามาเป็นประจำนะคะก็จนมาถึงณปัจจุบันนี้
วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปฏิบัติธรรม ออกปลีกวิเวก เดินทางมาถึงจังหวัดน่าน วันแรกเจอบุคคลแรกที่สถานที่นี้ก็ได้พบกับคุณแม่มาลัยจันทเสนในวันได้ปักกฎอยู่ที่นี่ รอพระที่จะร่วมสมทบอยู่ จาก ห้า วันก็เป็น สิบ วัน แล้วก็เป็น หนึ่ง เดือนตามลำดับ ก็ญาติโยมก็ได้มาช่วยกันมากขึ้น จนกระทั่งมีความรู้สึกสงสารความเป็นวัดที่ถูกรกร้างอยู่ในนี้ และขณะนั้นคุณแม่มาลัยก็มาร่วมสวดมนต์ภาวนามาดูแลอุปถัมภ์อุปถัมภ์ในสิ่งที่ขาดเหลืออยู่พอสมควร ก็ได้เอ่ยปากบอกกับคุณโยมแม่มาลัยว่าตราบที่อาตมาอยู่ในขณะนี้ จะพัฒนาวัดนี้ให้มีชีวิตขึ้นมา คือจะบูรณะฟื้นฟูมาให้มีสภาพเป็นสำนักปฏิบัติธรรมอย่างเก่าขึ้นมาอีก จะไม่ให้รกร้างอีกต่อไป
แม่มาอยู่บนนี้ได้สามสิบกว่าปีละ ตั้งแต่ปีสองศูนย์มาอยู่ที่นี่นะคะมาปลูกสักปลูกสักเต็มพื้นที่นี้ พระอาจารย์ก็มา ก็เลยว่าอืมก็ดีเหมือนกันท่านมานี่ เราก็จะถวายที่ตรงนี้ ตรงนี้สวยกว่า เพราะทั้งที่ตรงนี้เป็นบ้านของแม่อยู่ตรงนี้สามหลังนะก็ได้รื้อละบ้านหลังเก่าออก เอาตรงนี้ให้เป็นที่วัด
เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ก็การพัฒนาก็ได้เกิดขึ้นมาตามลำดับด้วยการนำพาญาติโยมท่านสวดมนต์ภาวนาปฏิบัติธรรม
ก็อาตมาก็ได้รับที่พักสงฆ์แห่งนี้ขึ้นบัญชีกับวัดมิ่งเมืองมาจนถึงปัจจุบันนี้นะเป็นสำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง สังกัดวัดมิ่งเมือง และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เราได้ขออนุญาตป่าไม้ตั้งเป็นขอสร้างเป็นวัดให้ถูกต้องตามระเบียบตามกฎของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ชื่อไปว่าเป็นขอตั้งวัดเป็นชื่อวัดเทพอุดร
ปี
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ก็ได้มีศรัทธาจากคณะของท่านผบ.รุสมนตรี จินเสนได้สนทนาธรรมกัน ก็จึงมีการปรารภที่จะทำ กฐินครั้งนี้และพัฒนาวัดให้เป็นวัด ขึ้นมาก็เลย รวบรวมจิตศรัทธาทั้งหลายเป็น ส่วนสำคัญที่จะขับเคลื่อน ให้เกิดวัดนี้อย่างสมบูรณ์แบบมากขึ้น
การจัดสร้างในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาให้เป็นวัดที่ถูกต้องตามกฎหมาย มีพุทธสถาน ศาสนสถานทั้งปวง ใน วัดเทพโลกอุดรนี้เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระบรมธาตุพระอรหันตธาตุและพระธาตุเจ้าทั้งปวงให้เป็นที่เคารพสักการะของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ประการที่สองก็คือเพื่อส่งเสริมในการปฏิบัติธรรมวิปัสสนากรรมฐานอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้กับหน่วยงานองค์กรและสถานศึกษา ที่เกี่ยวข้องนะครับอันที่สามก็คือเพื่อรักษาและสืบทอดพุทธศาสนาให้ดำรงไว้ในวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนนครน่านและของคนไทยทั้งหลายพุทธศาสนิกชนทั้งหลายด้วยประการที่สี่เพื่อรักษาป่าไม้ ตามโครงการปลูกป่าถวายแก่แผ่นดิน ให้มีความสมบูรณ์มากขึ้นในปริมณฑลที่สร้างวัด
อาตมามีวัตถุประสงค์อยู่เมื่อเป็นนักบวชเข้ามาในพุทธศาสนาแล้ว หน้าที่อยู่สองประการที่พระพุทธองค์ทรงมอบไปให้คือหนึ่งทำกิเลสให้สิ้นไป อบรมตัวเองและสืบทอดอายุพุทธศาสนา และแทนคุณแผ่นดิน เมื่อเรามีโอกาส ที่จะทำศาสนสถานแห่งนี้ ให้กับผู้คนทั้งหลายทั้งใกล้และไกลตลอดจนให้เป็นสมบัติของชาวน่านสืบต่อไป